Session ถัดไปเนี่ยก็จะได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์วศิเทพลิ้มวรพิทักษ์นะคะ วันนี้อาจารย์ก็เป็นกำลังสำคัญของหน่วยโลหิตวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาพูดในเรื่องของการ approach และ management นะคะ ในผู้ป่วยที่มาด้วยเรื่องของ leukocytosis ค่ะ
ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์รันทลิมานะครับ แม่งานของเรานะครับ ก็ขอบคุณที่แนะนำวิทยากรนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้รับมอบหมายให้มาบรรยายในเรื่องของการ approach นะครับแล้วก็การรักษานะครับ ด้วย criteria ของอันนี้นะครับ ตัวเลขก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าของ GenMed อาจจะต้องท่องนิดนึงว่า monocyte ปกติควรจะมากสุดไม่เกินเท่าไหร่นะครับอ่ะงั้นมันจะมี specific term ของ leukocytosis อยู่บ้างนะครับ เช่น ถ้า white blood cell เนี่ยมากกว่าตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน หรือ สามหมื่น เป็นต้นไป ใน setting ที่เป็น acute illness เช่น ภาวะ infection ที่รุนแรงหรือว่าเป็น trauma อย่างเงี้ยครับ ก็เราจะเป็น leukemoid reaction นะครับ ซึ่งมัน reflect ถึง adequate marrow response นะครับอ่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอีกภาวะหนึ่งก็คือภาวะที่เราเรียกว่า leukoerythroblastosis นะครับ ซึ่งนี้ก็คือว่า definition คือการมี immature white blood cell แล้วก็การพบ เอ็น อาร์ ซี ในเลือดนะครับ โดยที่ไม่ได้จำเป็นต้องมี white count สูงก็ได้นะครับ อันนี้จะบอกว่าน่าจะเป็น replacement ของ marrow ที่เราเรียกว่าเป็นภาวะ myelophthisis แต่ก็อาจสามารถเจอในภาวะอื่นได้ เช่น severe trauma หรือเป็น hemolysis เยอะๆนะครับ แต่การที่เราเจอ teardrop red cell ด้วย ซึ่ง teardrop red cell เนี่ยตัวก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ ที่ pointer ชี้อยู่เนาะอ่าตัวด้านซ้ายนี้นะครับ ถ้าเห็นเป็น สองสาม ตัวแบบนี้แล้วเห็นเรื่อยๆ เราอาจจะนึกว่า เอ๊ะเอานะมันมี teardrop ด้วย มันมี white cell ที่เป็นตัวอ่อนด้วย แล้วมันก็มี เอ็น อาร์ ซี ด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็คิดถึง leukoerythroblastic blood picture ซึ่งก็ทำให้เราคิดถึง myelofibrosis ที่มากขึ้นนะครับอ่าดังนั้นเนี่ยหลักการ approach คือถ้าเราเจอภาวะ leukocytosis สิ่งแรกที่ต้องทำคือ confirm ซี บี ซี กับ differential ก่อน แล้วก็ต้องมี blood smear หลังจากนั้นเราก็มาจำแนกก่อนว่า เอ๊ะ เซลล์ที่ขึ้นมันเป็นอะไร มันเป็น blast หรือเปล่า ถ้ามันเป็น blast มันก็จะลากมาทางที่เป็น acute leukemia หรือ เอ็ม ดี เอส ที่เป็น excess blast นะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ปุ๊บเราก็มาดูว่ามันเป็นสายไหน เป็นสาย myeloid หรือสาย lymphoid ถ้าเป็นสาย lymphoid ก็ไปดูเอาว่าหน้าตามันเป็นแบบหลากหลายดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันหลากหลายดีก็เราก็เข้าได้กับบริบทของอาการคนไข้ว่าเป็นติดเชื้อเป็นอะไรต่างๆ ก็อาจจะนึกถึง reactive ก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็น monomorphic เลยอาจจะต้องระวังภาวะที่เป็น lymphoid neoplasm เช่น ซี แอล แอล หรือว่ากลุ่ม non-Hodgkin lymphoma ที่มี leukemic phase ของมันนะครับ แต่ถ้ามันเป็น myeloid เราก็มาดูต่อว่ามันเป็นซีรีส์ไหน ซีรีส์ที่เราเจอบ่อยที่สุดก็เป็น neutrophilia แต่ความบ่อยที่สุดส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่โรค hemato นะฮะ ส่วนใหญ่น้ำหนักจะอยู่ที่ infection trauma แล้วก็ stress ซึ่งจริงๆ any infection any inflammation ก็ทำให้เกิด neutrophilia ได้เสมอ ดังนั้นไม่ได้แปลว่าการมี neutrophilia เท่ากับ bacterial infection และเท่ากับ antibiotic นะฮะ antibiotic เนี่ยไม่ใช่ยาลด white cell ฮะ ถ้าอยากจะลดขนาดนั้นเอา hydroxyurea ไปเลยก็ได้นะครับ ง่ายกว่านะ เออ นะครับ แต่ถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าไม่ใช่กลุ่มนี้เนี่ย ก็จะไปดูพวกที่เป็น myeloid malignancy หรือว่าเป็น marrow replacement ไปนะครับ นะ แต่ว่าถ้าเป็นกลุ่ม monocytosis นะครับ monocytosis ส่วนใหญ่เลยก็เป็น reactive monocytosis อยู่ดีนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น chronic infection บางที ที บี ก็จะเจอ monocytosis ได้นะครับ หรือว่าเป็น splenectomy เป็น malignancy นะครับ หรือเป็น regenerating marrow ก็ monocyte ขึ้นก็ได้ ถ้าเราไปดูคนไข้ที่แบบได้รับเคมีบำบัดมาแล้ว neutropenia อยู่เนี่ย ตอนที่ white cell มันกำลังขึ้นเราจะเริ่มเห็น monocytosis เริ่มเด่นนะครับอ่าต่อไปก็เป็นเรื่องของ eosinophilia นะครับ อันนี้ก็เจอบ่อยในในในเวชปฏิบัติเนาะ ส่วนใหญ่เนี่ย eosinophilia ส่วนใหญ่เป็น reactive นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น allergy ที่เราต้องมองหา parasite ที่เป็นกลุ่ม tissue parasite นะครับ แล้วก็ยานะครับ ยาเนี่ยก็สำคัญดังนั้นเนี่ยเวลาเห็น eosinophilia เนี่ยอาจจะต้องรีวิวว่า E O มันเริ่ม take off ขึ้นมาเมื่อไหร่ แล้วตอนนั้นเรา add ยาอะไรลงไป เราก็จะพอรู้ได้ว่าเป็นยาอะไรนะครับ แต่ส่วนน้อยก็จะเป็นกลุ่ม malignancy ของ hemato นะฮะ ส่วน basophilia ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอ แต่ถ้าเจอทีหนึ่งอาจจะเรื่องใหญ่เหมือนกัน เพราะว่ามันมักจะมาเป็นโรค hemato เป็นหลักนะครับ งั้นเรามาที่ชนิดแรกก่อนนะครับ ชนิดแรกเป็น neutrophil เนาะ ซึ่งเป็น most common เนาะ แล้วก็ stimulus เนี่ยค่อนข้างเยอะหลายอย่าง inflammation ใด ๆ ก็ทำให้เกิดได้ จะเห็นว่าสาเหตุของเราก็มีดังนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยา ไม่ว่าจะเป็น tumor อื่น หรือเป็นกลุ่ม myeloproliferative neoplasm ก็ได้นะครับ อ่าเนี่ยก็จะดูในตารางนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่แบบว่า list มหาศาลมากสำหรับ neutrophilia ที่จะย้ำคือไม่ใช่แค่ infection และไม่ใช่แค่แบคทีเรียนะฮะ ไวรัสก็ได้ fungus ก็ได้ครับ autoimmune เอง vasculitis เนี่ยก็จะเจอแบบนี้เลยนะครับ neutrophilia เยอะๆ แล้วก็ platelet ขึ้นก็ได้นะครับ หรือแม้แต่เอพิเนฟรินฮะนะได้เอพิเนฟรินไปแล้วก็บอก infection หรือเปล่าอ้าวไม่ได้เอพิเนฟรินนะครับ หรือแม้แต่ได้สเตียรอยด์เช่น คนไข้เป็น ซี โอ พี ดี มาโอ้ยแบคทีเรียหรือเปล่า เดี๋ยวครับได้สเตียรอยด์มาใจเย็นๆนะครับอ่ะหรือแม้แต่ ดี เค เอ นะครับ ketoacidosis ก็ทำได้ pregnancy เองก็มี neutrophilia ได้นะครับ งั้นสิ่งที่ต้องมาดูคือ เช่นถ้าเราเจอว่า เอ๊ะ มันมีแบบ neutrophil มันดูเหมือนมี vacuolization เยอะๆหน่อยนะครับ หรือมี toxic granules เป็นจุดๆๆๆเหล่านี้แปลว่ามันค่อนข้าง reactive นะครับ แปลว่ามันถูกกระตุ้นอะไรบางอย่างแหละ ก็น่าจะเป็นแค่ inflammatory response เป็นส่วนใหญ่ ก็ไปดูเอาเองว่าเป็นอะไรนะครับ แต่ถ้าเจอ เอ๊ะทำไม neutrophil ของเรา lobe มันดูน้อยลงเนาะ lobe เหลือแค่สอง lobe แล้วมีเส้นบางๆ เชื่อมกันอยู่อะไรเงี้ย บางทีต้องระวังว่าอันนี้เป็น dysplastic feature หนึ่งนะครับ ร่วมกับการมี hypogranular ของ neutrophil ซึ่งเราเรียกว่าเป็น pseudo Pelger Huet anomaly ซึ่งสามารถเจอได้ใน เอ็ม ดี เอส ก็คือ myelodysplastic neoplasm นะครับ ชื่อล่าสุด เอ็ม ดี เอส เปลี่ยนชื่อเป็น myelodysplastic neoplasm นะครับ แต่เขาใช้ตัวย่อเดิม อ่ะเพราะฉะนั้นพอเรามาดู approach ของ neutrophilia นะครับ ส่วนใหญ่อย่างที่บอกแล้วดูก่อนเลยว่ามี acute inflammation อะไรหรือเปล่า ถ้ามีนะครับ ก็ไปดู follow up เอาว่าถ้ามัน resolution เองหลังจาก treatment โรคหลักไปแล้ว ก็วินิจฉัยเป็น reactive neutrophilia ถ้าหาอะไรไม่เจอก็ลองเช็คดูอีกทีหนึ่งว่า เอ๊ะ มี splenomegaly ด้วยไหม เพราะว่าถ้ามี spleen เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรคของ hemato ซะเยอะนะครับ อ่าเราก็ดู blood smear นะครับว่า เอ๊ะ มีไอที่เราบอกไหม เช่น มี leukoerythroblastic blood picture หรือเป็นลักษณะ multi stage myeloid หรือว่าเป็น pseudo Pelger Huet anomaly นะครับ หรือว่าเห็น toxic granule กับ vacuolization ซึ่งถ้ามีกลุ่ม toxic granule กับ vacuolization ก็จะวนกลับไปที่ reactive แต่ถ้ามีงั้นแต่ละโรคกลุ่มนี้ครับ มันก็จะมี pathway ของมันที่มันลงไปถึงวินิจฉัยที่น่าจะเป็นของ hemato แล้วพอเสร็จ scope ของการเอ่อ differential diagnosis เราจะแคบลง แล้วก็ดูด้วยว่า เอ๊ะ มีซีรีส์อื่นด้วยไหม เช่น white cell เอ่อ white cell นอกจากจะเป็น white cell อย่างเดียว แล้วก็อาจจะมี red cell ขึ้นด้วย เกล็ดเลือดขึ้นด้วย ก็ค่อยไป screening หา แจ็ค ทู mutation ซึ่งก็จะนำไปสู่การวินิจฉัยของ polycythemia vera แล้วก็อย่าลืมรีวิวเรื่อง drug exposure นะครับ การเจอ drug บางอย่างเนี่ย เช่นตัวที่ผมเน้นให้ดูเนี่ย ก็จะเป็น drug induced neutrophilia แต่ถ้าเกิดหาอะไรไม่เจอแล้ว เราก็ทุกอย่างก็ดูเรียบร้อยดี เราก็เรียกเป็น idiopathic neutrophilia ซึ่งก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับ อ่ะจบไปหนึ่งภาวะคือ neutrophilia นะครับ ภาวะที่ สอง คือ lymphocytosis นะฮะ ก็ common cause ก็จะเป็น viral infection หรือว่า ที บี ก็ทำได้นะครับ ซึ่งถ้ามันหน้าตาเป็น polymorphic lymphocyte เราส่วนใหญ่เราบอกเป็น reactive แต่ถ้าเกิดมันเป็น monomorphic อาจจะต้องระวังว่าเป็น malignancy หรือเปล่า เราก็ต้องดู atypical lymphocytosis ให้เป็นนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็น list ของภาวะ lymphocytosis ว่าถ้า lymphocytosis มากกว่า หมื่นห้าพัน เซลล์ต่อไมโครลิตรเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มพวก infectious mononucleosis หรือ acute infectious lymphocytosis ซึ่งพวกนี้เป็น setting acute เนาะ timeline มันจะบอกเราเอง แต่ถ้าปล่อยไปแล้วนานดูไปเรื่อยๆ มันก็อาจจะต้องมาดูว่า เอ๊ะ เป็นกลุ่มอื่นหรือเปล่า แต่blood smear ก็จะช่วยตอบเราเองแหละว่า morphology มันเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดเป็นแบบน้อยกว่า หมื่นห้าพันส่วนใหญ่ก็สาเหตุสารพัดไม่ว่าจะเป็นแบบ toxoplasma syphilis ต่างๆ นะครับ พวกนี้ก็ดูเอา Sjogren กับ Graves ก็ทำได้ แต่ เอส แอล อี ไม่ค่อยมี lymphocytosis เนาะ เพราะว่า เอส แอล อี เราเป็น lymphopenia ก็ระวังนิดนึงเวลาพูดคำว่า autoimmune รวมๆ เนาะ อ่ะ นี่ก็มาดูว่าถ้าเป็น polymorphic เนี่ยครับ ตัวเล็กมั่งตัวใหญ่บ้างกระจัดกระจายไป ส่วนใหญ่ก็จะเป็น reactive แต่ถ้าเป็น monomorphic เลย เช่นตัวกลมๆ เล็กๆ ตลอดเวลา อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็น ซี แอล แอล ก็ได้นะครับ ก็คือ chronic lymphocytic leukemia เนาะ แต่ถ้าเห็นแบบเออตัวมันก็ใหญ่ๆ ดีม่วงๆ แปลกๆ เหมือนกัน แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเป็น plasma cell เนาะ งั้นส่วนใหญ่ก็ต้องระวังว่าเป็น atypical lymphocytosis หรือเปล่า ก็ต้องไปดู setting แบบไข้ สาม วันนะครับ กินไม่ได้ก็นึกถึงเดงกีก่อนเนาะ หรือว่าถ้าไข้สักห้าหกวันแล้ว แต่ว่า lymph node โตด้วยอาจจะต้องนึกถึง infectious mononucleosis ของ อี บี วี นะฮะสำหรับ เวชปฏิบัติเนี่ยการเจอ plasma cell leukemia เนี่ยเจอน้อยนะฮะ งั้นถ้าถ้าเจอจริงๆว่าต้องต้องคิดดีๆเหมือนกันว่าเอ๊ะมันจะใช่หรือเปล่านะครับ ก็อาจจะเป็น rare case หน่อยนะฮะอ่ะกลับมาที่เคสเรา เคสเราเด็ก สิบเจ็ด ปีจำได้เนาะ white cell แปดหมื่นนะครับ อ่าน blast มาให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หยิบ smear มาดูก็ ก็นิวเคลียร์โครมาตินค่อนข้างหยาบเนาะนิวเคลียรุสดูแบบ มันก็เห็นบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแค่หนึ่งต่อเซลล์นะครับ เราก็คิดว่าเป็น lymphoblast เนาะเพราะว่าไซโตพลาซึมมันน้อยนะครับงั้นคนนี้ก็วินิจฉัยเป็น B cell เอ แอล แอล ตรวจโครโมโซมไปไม่มี metaphase ฮะเพาะไม่เพาะไม่ขึ้น เราก็เลยตรวจ B cell able ไปก็ negative คนนี้วินิจฉัย เอ แอล แอล เนาะเป็น high risk ก็เลยเลือกให้ adolescent protocol เขาก็ได้ complete remission ไปนะครับ แล้วก็ให้ตามโดสตามเวลานะครับ ให้ whole brain อาร์ ที ด้วยเพื่อป้องกัน ซี เอ็น เอส prophylaxis เราก็เริ่ม maintenance phase มานะครับคนไข้ก็สบายดี สาม ปี งั้นก็กลับมาให้ดูว่า lymphocytosis เวลาเรา approach เนาะดูอาการดู clinical ก่อนนะครับ เราเป็น clinical medicine เนาะเราไม่ใช่ laboratory medicine งั้นเราดูอาการถ้าอาการมันเข้าได้ดูความเป็น atypical lymphocyte ดูแยก lymph node กับ spleen นะครับ เพื่อดูว่าไปทางไหนแน่ แต่ถ้าไม่มี lymph node กับ spleen อาจจะเป็นไวรัลอื่นก็ได้ ก็อาศัย follow up เอาอ่าแต่ว่าถ้าเกิดลากไปเรื่อยๆจนเป็น prolonged fever อย่างเงี้ยครับ ก็มาดูว่าเอ๊ะเป็น ที บี หรือเปล่านะฮะ แล้วก็ดู lymph node กับดูตับม้ามอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะมันเป็นอะไร มันเป็น ซี แอล แอล ไหมหรือเป็น เอ แอล แอล นะครับ แต่ถ้าหาอะไรไม่เจอเลยท้ายที่สุดเนี่ย อย่าลืมดูblood smear เนาะว่าหน้าตาเป็น blast หรือเปล่า แต่ถ้าหาอะไรไม่เจอจริงๆก็เป็น idiopathic ก็ observe นะฮะอ่ะสำหรับ monocyte นะครับ monocyte เนี่ยไม่มีอะไรมาก monocyte involve ใน inflammation ทุกชนิดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาเหตุก็มากมายก่ายกองนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันขึ้นเยอะๆ อาจจะต้องระวังโรค hematopoietic malignancy บางอย่าง เช่น chronic myelomonocytic leukemia นะครับ ปกติ monocyte เนี่ยสร้างจาก bone marrow แล้วออกมาอยู่ใน peripheral blood แค่ไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็จะกระเด็นไปอยู่ตามทิชชูของเขาเลย เช่นไปเป็น Langerhans cell ไปเป็น Kupffer cell นะครับ ที่อยู่ในตับ neuroglia cell หรือว่าเป็น macrophage หรือว่าไปเป็น osteoclast ก็ได้ หรือเป็น histiocyte ตามทิชชูอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นตารางที่บอกว่าสาเหตุของ monocytosis เนี่ยมีมากมายนะครับ infection ใช่ไหมครับ เอฟ ยู โอ ก็เจอ monocytosis ได้ หรือว่ากลุ่มพวกนี้ครับ immunologic condition นะครับ พวก temporal giant cell arteritis นะฮะ แล้วก็โรคของ hemato อยู่มุมนี้นะครับ สามารถเจอได้ แล้วก็อื่นๆนะครับที่เป็นปกิณกะนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อเขาก็บอกว่าคนนี้ก็คือเคสของเราเนี่ยก็ได้ ซี อาร์ มาจนกระทั่งสิงหาปี สองพันยี่สิบ ก็มารับ maintenance เคมี ซี บี ซี white cell ขึ้นมาอีกแล้ว เอาละคนรักษาลิวคีเมียพอ white cell ขึ้นก็ใจหายใจคว่ำโรคกลับมาหรือเปล่า ก็มานั่งดู เอ๊ะ แต่ตัวที่ขึ้นมันไม่ขึ้น blast นะ แล้วซีรีส์อื่นก็ดูปกติดี ปรากฏตัวที่ขึ้นเป็น eosinophil นะฮะ เอาละ งั้น eosinophil เราก็จะวนกลับมาที่ความรู้ของเราอ่ะ ทีนี้เอ่อ eosinophilia นะครับ มันแบ่ง severity ตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ขึ้นจาก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน แล้วก็เกิน ห้าพัน เนาะ เมื่อกี้หมื่นเท่าไหร่ หมื่นเก้ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ รวมๆไปก็ หกพัน เข้าไปแล้ว ดูเป็น severe เนาะ นะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็น response to allergy หรือ parasite ก็ได้นะครับ ซึ่งตัวกระตุ้นของมันคือ interleukin ไฟว์ อาการก็ไม่จำเพาะเลยครับ เป็น fatigue ก็ได้ เป็น weakness ก็ได้ ไอ dyspnea อะไรก็ได้นะครับ angioedema ก็ได้นะครับ หรือมี cardiac emboli ก็ยังได้ ซึ่งเนี่ยครับก็เป็นตารางที่แสดงว่า frequency ที่เป็นสาเหตุเจอบ่อย เห็นไหมครับ บ่อยสุดก็เป็น parasite เป็น allergy ก็ต้องหาพวกนี้ก่อนเสมอ แล้วก็โรค rare ๆต่างๆนะครับกลุ่มพวกเมื่อก่อนเรียก Churg-Strauss เดี๋ยวนี้เรียก อี จี พี เอ นะครับ เจอเป็น rare case นะฮะ แต่ไม่รู้ทำไมธรรมศาสตร์เจอบ่อยเหลือเกินนะครับ กลุ่ม parasite ที่ต้องบอกคือมันเป็น tissue parasite เป็นหลักนะฮะ งั้นก็เป็นพวก strongyloid อะไรต่างๆนะครับ งั้นคนเนี้ยตอนแรกก็เออ smear ก็ normal อี โอ อ่ะแล้วก็ไม่มี blast ด้วย ก็เลยบอกงั้นให้เคมีต่อนะ แต่ว่าหา ซี ที ดูหน่อยว่ามีโรคมีอื่นๆไหม เก็บ stool นิดนึงนะครับงั้นอันนี้เป็น approach ที่เราแนะนำให้ทำคือ หนึ่ง eosinophilia หนึ่ง มองหา end organ damage ก่อนเลยว่ามีหรือไม่ ถ้ามี speed ของขั้นตอนการ work up จะรวมกันมาแล้วทำทั้งหมดทีเดียว แต่ถ้าไม่มี หนึ่ง ต้อง exclude สาเหตุที่เป็น reactive ก่อนนะครับ reactive เช่น allergy drug หรือ parasite หลังจากนั้นดูความ persistent ว่า persistent เกิน หก เดือนหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเกิน หก เดือนก็จึง proceed ไป work up ต่อนะครับ เช่นการ work up ของเราที่เราแนะนำก็จะเป็นเรื่องของการตรวจ เอฟ แอล ไอ พี วัน แอล วัน พี ดี จี เอฟ อาร์ alpha ซึ่งอันนี้เป็น mutation เอ่อเป็น rearrangement ที่ต้องตรวจด้วย FISH หรือว่า พี ซี อาร์ แล้วก็ตรวจโครโมโซมนะครับ แล้วก็ดูพวก lymphoid ต่างๆนะครับ แล้วจนนั้นถ้าหาอะไรไม่เจอก็ลงด้วย idiopathic นะฮะ work up หมื่นหนึ่งรักษาด้วยสเตียรอยด์สามเม็ดต่อวันนะครับ ดูแล้วขำดีนะ แต่ก็ต้อง work up เพราะว่าสิ่งที่สำคัญในการเวชปฏิบัติคือวินิจฉัยต้องถูกต้องก่อน ถ้าวินิจฉัยไม่ถูกแล้วรักษายังไงก็ผิดทางนะครับอ่ะดังนั้นคนนี้ตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรก็รอดู แต่พอถึงมกราปุ๊บสามเดือนผ่านไปมี ecchymosis มี retinal bleed นะครับ white cell ขึ้นไปสองแสน เอาละใจสั่นอีกแล้ว lymph เป็น ALL ไหม แต่ว่าก็ยังเห็นเป็น myelocyte เอ๊ะ หรือคนไข้กลับมาเป็น CML แทน เอ๊ะ แต่ตอนแรก BCR-ABL ก็ neg นี่นะนะครับ ก็เลยอ่ะรื้อใหม่ว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับ งั้นคำถามก็คือ ตอนแรกก็เลยเจาะ marrow ไป hypercellular marrow มี อี โอ เยอะ แต่ไม่มี blast flow ของ B cell A ALL เนี่ยก็เหมือน minimal residual disease หน่อยๆ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ทีนี้ก็เลยให้ hydroxyurea ไปก่อน ปรากฏว่าครับสิ่งที่ work up ไปทั้งหมดกลับออกมาเป็น เอฟ ไอ พี วัน แอล วัน พี ดี จี เอฟ อาร์ alpha positive งั้นคนนี้ก็วินิจฉัยเป็น B cell ALL ที่ CR แล้ว แล้วก็ตอนนี้เป็นโรคที่เป็น พี ดี จี เอฟ อาร์ rearrange เอ่อ eosinophilia นะครับ ก็ให้ imatinib ไป แล้วก็ white cell ก็ normal ไปใน เจ็ด วัน งั้นสรุปเวลาเราเจอ leukocytosis นะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำคือ stay calm ครับ อย่าเพิ่งตระหนก อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแบบเล่นใหญ่ ดูก่อน เพราะฉะนั้น most likely เนี่ย ส่วนใหญ่เป็น benign cause จะเจอแค่ extreme leukocytosis เท่านั้นที่จะเป็น emergency ซึ่งเดี๋ยวอาจารย์กฤษดาจะได้มาพูดต่อนะฮะ สิ่งสำคัญคือกรุณาตามหา blood smear และเอามันมาให้ได้นะครับ เพื่อให้ได้วินิจฉัยนะครับ เพราะถ้าไม่มีเนี่ยก็จะโดน hemato บ่นเอานะครับ เราก็ assess ว่าสรุปมี life threatening condition ไหม ที่หน้าที่เราคือ stabilize มันก่อน เราก็ไปดูว่า เอ๊ะ เช่นอะไร leukostasis ไหมนะครับ ถ้า leukostasis สิ่งสำคัญคือ อย่าเพิ่งให้เลือดแดงจนกว่าจะ exclude มันได้ ยกเว้นว่าเป็น heart failure นะครับ ถ้ามี DIC นะครับ supportive transfusion threshold จะสูงขึ้นนะ ถ้ามี fever หรือ neutrophil เอ่อ neutrophil น้อย ก็จะเรียกว่าเป็น febrile neutropenia ต้องให้ antibiotic ให้เหมาะสม ถ้าไม่มีอย่างอื่นก็คิดไปก่อนว่าจะเป็นอะไร แล้วก็หา hematologist ใกล้ ๆ คุณนะครับ มาจัดการ ก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับฟังนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามีคำถามไหมฮะ
ก็ขอขอบคุณอาจารย์วสิเทพมากนะคะ มีใครมีคำถามอะไรไหมคะ เคสที่อาจารย์นำเสนอนี้สวยมากนะคะ เป็น Inter Hospital Conference ได้เลยนะคะ